พอเปลี่ยนกรอง Datatec เข้าไปนะครับ เครื่องยนต์ทำงานได้ดีขึ้นครับ อัตราการเร่งดีขึ้น เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยครับ เราใส่ตก สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ คันได้เลยนะครับ แรงขึ้นแน่นอนครับผม ผมช่างบอลนะครับ ชื่อจริงธีรเศรษฐ์จันทวิมลนะครับ ฉายาในวงการที่เรียกกันก็บอลบุ๊คเสือร้ายเมืองสุพรรณนะครับ พอเปลี่ยนกรอง Datatec เข้าไปนะครับ อากาศเข้าได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ทำงานได้ดีขึ้นครับ อัตราการเร่งดีขึ้น เครื่องยนต์ทำงานได้ประสิทธิภาพได้ดีขึ้นครับ แรงขึ้นแน่นอนครับผม ผมมั่นใจเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ Datatec นะครับ ผลตอบรับจากลูกค้านะครับ ปากต่อปากที่ใส่ไปนะครับ การรับประกันนะครับ หนึ่งปีเต็มนะครับ มีจำหน่ายทั่วทั้งประเทศไทยนะครับ แล้วก็ผลิตจากประเทศไทยนะครับ วัสดุเกรดพรีเมียมนะครับ การันตีครับผม ผลตอบรับจากลูกค้าที่ใส่ไปลูกค้าบอกต่อนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาใส่ตาม แล้วก็เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยครับเราใส่ตก สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ คันได้เลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าการันตีให้ว่าใส่ไปแล้วเห็นผลนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ จากอู่บอลบุ๊คเสือร้ายเมืองสุพรรณนะครับ ทางเพจ Facebook นะครับ ก็จะเป็น Ball&Book Racing shop นะครับ Facebook ส่วนตัวผมก็ชื่อจริงนะครับธีรเศรษฐ์จันทวิมลนะครับ สอบถามเรื่องงานเรื่องทำรถนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับ แล้วก็ฝากเชียร์ทุกๆสนามที่ลงแข่งด้วยนะครับ สนามแข่งคลองห้านะครับ งานใหญ่งานหลัก อีซูซุเรสสปิริตฝากด้วยนะครับ